Learning Zone พื้นที่เรียนรู้สู่อนาคต ร่วมสร้างพื้นที่ความรู้โดย มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED มาเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ไปกับ บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด หนึ่งในผู้ขับเคลื่อนความปลอดภัยทางถนนในประเทศไทย พร้อมรณรงค์และปลูกจิตสำนึกการขับขี่ปลอดภัยให้กับเยาวชนไทย ภายใต้โครงการ Honda Safety Thailand ร่วมแบ่งปันความรู้โดย ว่าที่ร้อยตรีด็อกเตอร์มงคลลาภวิไลพร กับเรื่องมารู้จักหมวกกันน็อกและเครื่องหมายจราจร
สวัสดีครับแนะนำตัวกันก่อนนะครับผมว่าที่ร้อยตรีด็อกเตอร์มงคลลาภวิไลพรเป็นครูฝึกขับขี่ปลอดภัยบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของหมวกกันน็อกและเครื่องหมายจราจรเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันเรื่องแรกก่อนครับเรื่องหมวกกันน็อก น้องๆทุกคนมีความฝันเด็กทุกคนมีความฝันทุกคนมีความฝันวันนี้เรามาดูครับถ้าเราไม่มีหมวกกันน็อกความฝันนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เรามาดูกันครับ
สวัสดีจ้าเด็กๆ เมื่อเช้ามีใครนั่งมอเตอร์ไซค์มาบ้าง แล้วมีใครใส่หมวกกันน็อกมาบ้างคะ
อนาคตของลูกคือเรื่องสำคัญที่สุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่ แต่เรื่องง่ายๆ อย่างการใส่หมวกกันน็อก พ่อแม่หลายคนกลับมองข้าม ทำผิดซ้ำๆ จนกลายเป็นตัวอย่าง ละเลยเป็นเรื่องปกติจนลืมคิดถึงชีวิตและอนาคตของลูก นี่คือหมวกกันน็อกที่ให้เด็กๆได้วาดความฝัน คิดถึงอนาคต หมวกกันน็อกที่จะส่งข้อความจากลูกไปถึงพ่อแม่ หมวกที่จะทำให้พ่อแม่รู้สึกอยากใส่ไปกับลูก เพื่ออยู่ปกป้องความฝัน ปกป้องอนาคตของเขาให้นานที่สุด
พอเห็นหมวกใบนี้มันเลยรู้สึกว่าเราจะต้องปกป้องความฝันของลูกอะค่ะ
พอเราเห็นความฝันของลูกแล้วอ่ะเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองเพื่อให้เขาไปถึงจุดหมายปลายทางได้
ไม่ใช่ว่ากลัวแต่ตำรวจลูกก็ลูกเราเป็นอะไรขึ้นมาเราต้องคิดถึงความปลอดภัย
ลองนึกถึงความฝันของลูกถ้าเราไม่ใส่ ความฝันนั้นอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ครับ
ก็อยากที่จะเห็นเขาประสบความสำเร็จอะค่ะเขายังนึกถึงอนาคตของเขาเลยค่ะแล้วเราเป็นแม่เราจะไม่นึกถึงอนาคตของเขาเลยเหรอคะ
ความฝันจะเป็นจริงไม่ได้ ถ้าเขาไม่ได้โต
เป็นไงครับน้องๆ เมื่อกี้นี้ความฝันของเราเป็นจริงได้ถ้าเราสวมหมวกกันน็อก ทีนี้ในเรื่องของกฎสามข้อที่เราอยู่ในสังคมหัวแข็ง มีกฎอะไรบ้าง เรามาดูกันครับว่ามีกฎอะไรบ้าง
สังคมหัวแข็งทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน สังคมหัวแข็งทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน มาเถอะเรามาร่วมกันใส่หมวกกันน็อกหมวกเรามีเพียบเรามีเยอะเต็มสต็อกอยู่ที่ใครจะเลือกใส่แม้จะใกล้หรือว่าไกลเพื่อตัวเราทุกคนนั้นจะได้ปลอดภัยแค่เราขี่รถออกไปนะปากซอยมันก็ไม่ปลอดภัยนะอันตรายก็ใช่ย่อยมาวิ่งตัดหน้ามันนั้นก็เฝ้าคอยรอวิ่งตัดหน้ารถพี่อุบัติเหตุนั้นมันอยู่ใกล้ตัวถ้าหากไม่ทันระวังรับรองว่าเจ็บชัวร์มาเป็นสังคมเราให้เป็นสังคมหัวแข็งเพราะบนท้องถนนมันมีภัยที่แอบแฝงสังคมหัวแข็งทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนสังคมหัวแข็งทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน มาใส่หมวกกันน็อกกัน ใส่ใส่ใส่ให้ทุกวัน ใครไม่ใส่เราไม่ยอม จะใกล้ไกลเราก็ต้องใส่ใส่หมวกกันน็อกกันกฎข้อแรกขี่ซ้อนเราใส่กฎข้อสองใกล้ไกลเราใส่กฎข้อสามใครไม่ใส่เราไม่ยอม เราไม่ยอมกฎข้อแรกขี่ซ้อนเราใส่กฎข้อสองใกล้ไกลเราใส่กฎข้อสามใครไม่ใส่เราไม่ยอม เราไม่ยอมสังคมหัวแข็งทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนสังคมหัวแข็งทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน มาใส่หมวกกันน็อกกัน ใส่ใส่ใส่ให้ทุกวัน ใครไม่ใส่เราไม่ยอม จะใกล้ไกลเราก็ต้องใส่ใส่หมวกกันน็อกกัน
ครับตกลงกฎสามข้อจำกันได้ไหมครับหนึ่งขี่ซ้อนเราใส่สองใกล้ไกลเราใส่สามใครไม่ใส่เราไม่ยอมเพราะฉะนั้นใครไม่ใส่เราต้องเตือนเขาหรือแนะนำเขานะครับแต่ สิ่งที่ต่อไปนี้คือจะให้ดูอะไรเราให้ดูว่าถ้าเราไม่ใส่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเชิญรับชมกันครับ อ่าโอเคครับจากนี้ไปเรามาคุยกันเรื่องหมวกกันน็อกครับหมวกกันน็อกมีประโยชน์อย่างไรครับหมวกกันน็อกมีประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันการบาดเจ็บ ไม่ใช่ป้องกันอุบัติเหตุนะครับหมวกกันน็อกป้องกันอุบัติเหตุไม่ได้อันนี้เราต้องทำความเข้าใจกันก่อน นะครับหมวกกันน็อกป้องกันอุบัติเหตุไม่ได้แต่ป้องกันการบาดเจ็บได้ดีที่สุดเพราะว่าสมองสมองครับไม่สามารถซ่อมแซมได้แต่ถ้าเป็นแขนขาหักเราซ่อมแซมได้แต่ถ้าสมองซ่อมแซมไม่ได้เพราะฉะนั้นหมวกกันน็อกมีความสำคัญนะครับผมในส่วนของการ ขี่เราก็ต้องใส่ซ้อนเราก็ต้องใส่นะครับเพราะฉะนั้น หมวกกันน็อกนะครับทำอย่างไรนะครับให้ใส่หมวกกันน็อกได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยวันนี้เรามีคำแนะนำนะครับอย่างแรกครับเราต้องมารู้จักหมวกกันน็อกกันก่อนประเภทหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกมีสามประเภทครับประเภทแรกนะครับหมวกกันน็อกครึ่งใบ หมวกกันน็อกครึ่งใบมีประโยชน์อย่างไรหมวกกันน็อกครึ่งใบมีประโยชน์ตรงที่เวลาใส่แล้วสบาย ใส่แล้วสบายครับด้านข้างมองเห็นชัดเจนโล่งแต่ข้อเสียคืออะไรครับปกป้องเราได้น้อยเพราะแค่ครึ่งใบเองด้านบนด้านข้างปกป้องไม่ได้ ในส่วนของหมวกกันน็อกครึ่งใบข้อเสียอีกหนึ่งเรื่องครับคือไม่สามารถใช้ในความเร็วสูงๆได้อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่สามารถปกป้องได้เต็มที่นะครับผมในส่วนนี้ก็เลยไม่อยากจะแนะนำให้ใช้เท่าที่ควรแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันไม่สามารถปกป้องตัวเราเองได้หมวกกันน็อกครับประเภทที่สองประเภทเต็มใบเปิดหน้าอ่าเต็มใบเปิดหน้าเป็นแบบไหนครับเต็มใบเปิดหน้าเป็นแบบนี้ครับ นี่ แบบนี้อันเนี้ยแนะนำให้ใช้ด้วยเหตุผลครับด้านข้าง ปกป้องด้านหลังปกป้องด้านบนปกป้อง ด้านหน้าเราสามารถเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเราหลบได้หลบซ้ายไม่ก็หลบขวาเพราะฉะนั้นในส่วนของหมวกกันน็อกแบบนี้ผมแนะนำนะครับแนะนำสามครับหมวกกันน็อกที่เป็นแบบเต็มใบ full face เลยปิดคางเลยถามว่าแนะนำไหมแนะนำครับดีที่สุดด้วย แต่ข้อเสียครับ หนึ่งมุมมองน้อยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันปกป้องแล้วเลยแล้วเป็นกระจกด้านข้างแค่นี้เราจะมองไม่ชัดนะครับมุมมองเราเห็นได้น้อยสองน้ำหนักสูง น้ำหนักเยอะบางคนร้อนไม่ใส่ไม่ยอมใส่มีหมวกกันน็อกเต็มใบแต่ไม่ยอมใส่เพราะร้อนซึ่ง มันก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ใช้คือสามารถใช้ได้จริงแล้วก็ติดรถได้จริงก็คือหมวกกันน็อกเต็มใบแบบเปิดหน้าแบบนี้ครับหมวกกันน็อกที่สามารถใช้ได้นะครับแนะนำเลยนะครับหมวกกันน็อกทุกใบต้องมีมาตรฐานมอกนะครับโดยแบบนี้แบบนี้ครับนี่หมวกกันน็อกมีมาตรฐานมอกแต่ถ้าไม่มีมาตรฐานมอกนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ แต่อะไรครับแต่ต้องมีมาตรฐานที่สูงกว่ามอกเช่นมาตรฐานสเนลมาตรฐานดอทนี่คือมาตรฐานมาตรฐานของญี่ปุ่นก็มีนะครับมาตรฐานของเยอรมันก็มีเพราะฉะนั้นขอให้ได้รับมาตรฐานครับอย่าใช้หมวกที่ไม่ได้มาตรฐานเป็นอันตรายกับตัวเองมากๆเลยนะครับทำไม เราต้องใส่หมวกกันน็อกครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหมวกกันน็อกมีผล กับตัวเราขนาดไหนไปดูรูปนี้กันครับ ด้วยเหตุผล ถ้าไม่มีหมวกกันน็อกมันจะทำให้เรา ไม่สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ง่ายๆนะครับลองดูครับว่าเพราะอะไร น้องคนนี้ ศีรษะกระแทกพื้น สมองเปิด ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ นี่แหละครับผลของการไม่ได้สวมหมวกกันน็อก เหตุผลมีแค่นี้ครับ พวกผมห่วงใยทุกคนครับเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องที่สองเรื่องเครื่องหมายจราจรและกฎจราจรเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วเรามองข้ามกันเราไม่ค่อยทำตามครับอย่างเช่นป้ายเครื่องหมายจราจรป้ายเครื่องหมายจราจรจะแบ่งเป็นสามประเภทครับประเภทแรกครับป้ายเครื่องหมายห้ามประเภทที่สองครับป้ายเครื่องหมายให้ประเภทที่สามครับป้ายเครื่องหมายแนะนำและก่อสร้าง นะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสามประเภทแบบนี้นะครับก็คือเป็นสามประเภทหลักที่เราควรจะรู้หนึ่งป้ายเครื่องหมายห้าม ห้ามเลยนะครับห้ามห้ามทำทุกอย่างเช่นป้ายแรกครับที่เราจะต้องบอกเลยคือหยุดป้ายเครื่องหมายหยุดหมายถึงว่าครับห้ามวิ่งต่อนะครับไม่ใช่ป้ายเครื่องหมายห้ามหยุดแล้ววิ่งต่อไปเลยไม่ใช่นะครับป้ายเครื่องหมายหยุดคือเราต้องหยุดหยุดทุกครั้งที่เห็นป้ายนี้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อความปลอดภัย บางทีข้างหน้ามาข้างซ้ายมาข้างขวามาเราไม่หยุดต่างคนต่างไม่หยุดประสานงานกันแน่นอนครับ ป้ายที่สองครับเป็นป้ายบังคับเหมือนกันนะครับบังคับให้ทาง เอ๊ะหมายความว่าไงครับบังคับให้ทางเราให้ทางเขาหรือเขาให้ทางเราหรือเราต้องทำยังไงคำว่าให้ทางเอาตัวเราเป็นหลักครับเอาตัวเราเป็นหลักเราต้องให้ทางคนอื่น หมายความว่าเขามาก่อน หรือเขามาหลังก็แล้วแต่แต่เราต้องให้ทางเขาไปก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ป้ายที่สามครับง่ายๆเลย ป้ายห้ามแซง บางคนเห็นป้ายนี้ฉันจะแซง ฉันอยากจะแซงหรือจำเป็นต้องแซง จริงๆแล้วความจำเป็นต้องแซงไม่มีนะครับ ขับตามกันไปไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนถ้าคำว่าป้ายห้ามแซงเพราะอะไรครับอาจจะมีทางโค้งข้างหน้าอาจจะมีทางลงเขาข้างหน้าหรืออาจจะมีรถสวนมากระทันหัน นี่คือป้ายบังคับว่าห้ามแซงนะครับ ป้ายต่อไปนะครับเป็นป้ายห้ามจอด และป้ายห้ามหยุดใกล้เคียงกันมากครับเหมือนกันเลยต่างกันตรงที่ขีดเดียวกับกากบาทสองขีดป้ายแรกก่อนครับป้ายห้ามจอด ถามหลายคนถามป้ายห้ามจอดหยุดได้ไหม อ่าป้ายห้ามจอดหยุดได้นะครับแต่หยุดได้ชั่วขณะ นะครับเพราะเขาห้ามจอดแต่ถ้าเป็นป้ายห้ามหยุด หมายถึงว่ากากบาทสองข้างเลยจอดได้ไหม หลายคนอ้าวห้ามหยุดนี่ไม่ได้ห้ามจอดขนาดหยุดเขายังห้ามหยุดเลยครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องห้ามจอดด้วยเพราะฉะนั้นป้ายห้ามหยุดนี่จะอยู่ตรงไหน อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลเนี่ยป้ายห้ามหยุดเพราะอะไรครับถ้าเราหยุดปุ๊บเกิดมีรถพยาบาลเข้ารถพยาบาลออกฉุกเฉินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือป้ายห้ามหยุดนะครับป้ายต่อไปครับ ป้ายนี้หลายคนเห็นบ่อยๆตอนตั้งด่าน หยุดตรวจหลายคนก็เข้าใจอ๋อวันนี้หยุดตรวจขับฝ่าไปเลยไม่ได้นะครับหยุดตรวจหมายความว่าหยุดเพื่อให้ตรวจ หลักการก็คือหยุดเพื่อให้ตำรวจตรวจสอบว่ามีทะเบียนไหมมีพรบไหมมีใบขับขี่ใบอนุญาตไหมนะครับป้ายนี้สำคัญนะครับป้ายหยุดตรวจนะครับอ่าในส่วนนี้ ป้ายสุดท้ายครับป้ายห้ามเข้าป้ายห้ามเข้าเป็นป้ายที่จริงๆแล้วเนี่ยเราฝ่าฝืนกันบ่อยมาก ซึ่งพอเราฝ่าฝืนป้ายห้ามเข้ากลายเป็นว่าฝั่งตรงข้ามเขาวิ่งมาโดยที่เขาไม่ได้สนใจอะไรเลยด้วยเหตุผลว่าไม่มีรถสวนมาแน่นอนซึ่งจริงๆแล้วระวังให้ดีครับถ้าเราเข้าไปในป้ายที่ห้ามเข้าเนี่ยกลายเป็นเราไปสวนเลนเขาอุบัติเหตุเกิดง่ายๆเลยนะครับป้ายต่อไปครับเป็นป้ายบังคับให้ เมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับป้ายบังคับห้ามอันนี้คือป้ายบังคับให้ป้ายบังคับให้เมื่อก่อนเหมือนกับป้ายบังคับห้ามเลยครับวงกลมสีแดงพื้นสีขาวแต่ตั้งแต่เราเข้าสู่ เอ อี ซี เพราะฉะนั้นสิบประเทศในเขตอาเซียนจะใช้ป้ายแบบเดียวกันหมดคือพื้นสีน้ำเงินตัวอักษรสีขาวครับนี่คือป้ายบังคับให้ป้ายแรกครับให้ชิดขวา อ่าความหมายของให้ชิดขวาคือเราขับรถมาถ้ามีป้ายนี้เราต้องชิดขวาเท่านั้นเพราะเขาคือป้ายบังคับให้ทำตามนะครับนี่คือป้ายบังคับให้ป้ายที่สองครับให้ชิดซ้ายหรือชิดขวาหมายความว่าไงครับหมายความว่าเราสามารถขับได้ทั้งชิดซ้ายและชิดขวาเท่านั้นขับตรงกลางไม่ได้นะเพราะตรงกลางอาจจะมีเกาะกลางอาจจะมีอะไรขวางอยู่เพราะฉะนั้นต้องชิดซ้ายหรือชิดขวาเท่านั้นนะครับป้ายที่สามครับ ป้ายบังคับเลี้ยวซ้าย บังคับเลี้ยวซ้ายเป็นบังคับเลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวซ้ายเพราะฉะนั้นขับตรงได้ไหมไม่ได้ขับเลี้ยวขวาได้ไหมไม่ได้เพราะนี่คือบังคับเลี้ยวซ้ายเท่านั้นนะครับป้ายต่อไป บังคับเลี้ยวขวา เราเลี้ยวซ้ายได้ไหมไม่ได้ตรงได้ไหมไม่ได้เพราะเขาต้องบังคับให้เราเลี้ยวทางด้านขวา ห้ามฝ่าฝืนเด็ดขาดและฝ่าฝืนอุบัติเหตุเกิดแน่นอนป้ายต่อไปครับป้ายให้ซ้ายและขวาเลี้ยวได้ทั้งสองด้านเลยทีนี้ตรงได้ไหมล่ะ ตรงไม่ได้ ให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเท่านั้นนะครับอ่าป้ายนี้อาจจะอยู่ทางช่วงสามแยก แต่บางทีอาจจะเป็นสี่แยกแต่สี่แยกฝั่งตรงข้ามอาจจะเป็นป้ายห้ามเข้าด้วย เพราะฉะนั้นก็อาจจะแค่เลี้ยวซ้ายได้หรือเลี้ยวขวาได้เท่านั้นนะครับป้ายต่อไปครับเป็นป้ายเครื่องหมายจักรยาน หมายความว่าไงครับบังคับให้จักรยานอย่างเดียว ไม่สามารถนำรถอย่างอื่นเข้าได้แม้กระทั่งรถเข็นหรือแม้กระทั่งคุณเดินก็ไม่ได้ ต้องเป็นทางจักรยานเท่านั้นหมายความว่าต้องให้จักรยานวิ่งอย่างเดียว คนลงเดินเข็นรถจักรยานก็ไม่ได้ต้องจักรยานวิ่งอย่างเดียวนะครับไปต่อไปครับตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย อ่าอันเนี้ยตรงได้ละ เลี้ยวซ้ายได้ละอย่าดื้อนะครับเขาให้ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายอย่าไปเลี้ยวขวาเขาล่ะเลี้ยวขวาเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นเขาให้ตรงอย่างเดียวหรือเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวนะครับเลี้ยวขวาไม่ได้นะ ป้ายต่อไป ตรงไปหรือเลี้ยวขวา อ่าอันเนี้ยได้ละอันเนี้ยเราเลี้ยวขวาได้แต่ก็อย่าดื้อไปเลี้ยวซ้ายนะครับเพราะเลี้ยวซ้ายก็ไม่ได้เหมือนกันมันคือป้ายบังคับนะครับบังคับให้ทำตามตรงขึ้นไปหรือเลี้ยวขวานะครับหลายคนไม่ทำตามอุบัติเหตุเกิดเนาะ ป้ายต่อไปครับอันนี้สำคัญ ป้ายวงเวียน วงเวียนหลายคนคิดกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราเข้าด้านไหน เราวนด้านไหน วงเวียนครับ เข้าด้านซ้าย เวลาขี่วน วนด้านขวา เอาหลายคนงงเอ๊ะเข้าด้านซ้ายวนด้านขวามันคือถูกต้องนะครับถ้าเราวนด้านเข้าด้านขวาแล้ววนด้านขวาด้วยสวนเลนนะครับ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเข้าด้านซ้ายครับแล้ววนด้านขวาวนตามเข็มนาฬิกาครับ ในวงเวียนมีกฎอยู่ว่า รถอยู่ในวงเวียนได้ไปก่อนเสมอ ก่อนที่เราจะเข้าวงเวียนเพราะฉะนั้นรถที่ยังอยู่ในวงเวียนต้องให้เขาไปก่อนเสมอนะครับไม่งั้น อุบัติเหตุเกิดถ้าวงเวียนเขาวิ่งอยู่แล้วเราสวนเลนเข้าไป อันตรายเกิดนะครับอย่างที่ผมบอกอันตรายเพราะว่าถ้าเราสวนเลนหรือว่าเราวิ่งไม่ได้ตามหรือเราไม่ได้หยุดในวงเวียนเกิดเหตุแน่นอนครับป้ายต่อไปครับป้ายเฉพาะรถประจำทาง อ่าถามว่ารถประจำทางเฮ้ยรถเรา นั่งกันหลายคนได้ไหมไม่ได้เพราะเราไม่ใช่รถประจำทางนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นป้ายเฉพาะรถประจำทางเท่านั้นหรือถ้าเป็นเส้นเครื่องหมายจราจรจะเป็นสีเหลืองครับ อ่าคิดง่ายๆเลยครับจะเป็นสีเหลืองที่วิ่งไปแล้วเจอเลนสีเหลืองเมื่อไหร่แสดงว่าเป็นเครื่องหมายจราจรก็คือป้ายเฉพาะรถประจำทางนะครับป้ายต่อไปครับป้ายเดินรถมวลชนเป็นรูปอะไรครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแล้วมีตัวเลขอยู่ข้างใน ถ้าตัวเลขอยู่ข้างในที่เป็นเลขสี่หมายความว่าไงครับคนต้องนั่งอยู่ในรถสี่คนขึ้นไปเป็นรถอะไรก็ได้นะครับยกเว้นรถมอเตอร์ไซค์นะห้ามซ้อนสามนะครับห้ามซ้อนสี่รถยนต์นั่งกันสี่คนเข้าได้ครับ รถตุ๊กตุ๊กนั่งกันสี่คนข้างหลังรวมคนขับเข้าได้ครับ รถบัสรถตู้เข้าได้ครับแต่ถ้าสมมติเป็นรถตู้ล่ะ นั่งคนเดียวขับไปคนเดียวถือว่าได้ไหมไม่ได้ครับต้องมีคนอยู่ในรถไม่ต่ำกว่าสี่คนอย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับ เลขสาม เท่ากับว่าต้องมีคนอยู่ในรถไม่ต่ำกว่าสามคนครับอย่างเช่นพ่อแม่ลูกได้ไหมได้ พ่อกับแม่อย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นต้องสามคนขึ้นไปตามเลขของเลขป้ายจราจรครับ ป้ายต่อไปครับอ่าอันนี้พวกผมชอบเพราะเป็นป้ายเฉพาะรถจักรยานยนต์เท่านั้น นะครับอ่าป้ายนี้นี่คือถ้ามีป้ายนี้เมื่อไหร่เนี่ยรถอื่นเข้าแทรกไม่ได้เลย นะครับรถยนต์รถบัสเข้าแทรกไม่ได้เลยนะครับห้ามเข้าแทรกเพราะฉะนั้นนี่คือป้าย รถจักรยานยนต์เท่านั้นนะครับในส่วนนี้อ่าป้ายสุดท้ายครับแบบสุดท้ายคือป้ายที่ไม่ได้บังคับครับไม่ได้บังคับห้ามไม่ได้บังคับให้แต่เป็นป้ายเตือนป้ายงานก่อสร้างครับก็จะเป็นพื้นสีส้มเลยครับหรือว่าถ้าเป็นป้ายเตือนก็จะเป็นพื้นสีเหลืองแต่จริงๆแล้วเนี่ยป้ายพวกนี้ไม่ใช่บังคับนะครับไม่ได้บังคับห้ามหรือบังคับให้แต่เป็นป้ายเตือนเตือนเพื่ออะไรครับเตือนเพื่อให้เรารู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างเช่นป้ายแรกครับ เขียนเลยครับชัดเจนงานก่อสร้าง แสดงว่าอะไรครับไม่เกินสิบห้าเมตรหรือยี่สิบเมตรต่อจากนี้ไป คุณจะเจองานก่อสร้างนะครับต้องระวังให้ดีบางทีของหล่นบางทีหลุมใหญ่บางทีเศษของอะไรหล่นมาต้องระวังให้ดีนะครับป้ายที่สองครับเท่าที่เห็นนะครับนี่เห็นไหมป้าย สำรวจนะครับป้ายสำรวจหมายความว่าไงครับ ป้ายสำรวจอันตรายนะ ถ้าเราเห็นป้ายสำรวจแล้วเราต้องชะลอรถทันที เพราะอะไรครับป้ายสำรวจหมายความว่าจะต้องมีคนลงอยู่บนถนนแน่นอนกำลังสำรวจเส้นทางอยู่ว่าเฮ้ยเราจะทำอย่างไรต่อเราจะยังไงนี่คือป้ายสำรวจนะครับป้ายต่อไปครับเป็นป้ายคนทำงานอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะคนกำลังทำงานอยู่อาจจะเป็นคนกำลังขุดดินอยู่คนกำลังเทปูนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือป้ายที่เราจะต้องระวัง ป้ายต่อไปครับ ป้ายเครื่องจักรกำลังทำงานอันนี้ยิ่งต้องระวังหนักใหญ่เลยนะครับเพราะอะไรเครื่องจักรกำลังหมุนเครื่องจักรรถขุดรถตักกำลังหมุนเลยครับเราขับเข้าไปใกล้ๆโอกาสเหวี่ยงโอกาสเสี่ยงมีเพราะฉะนั้นถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้นะครับแต่ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับป้ายต่อไปครับหลายคนเห็นเอ๊ะเป็นขึ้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 นนึกว่าสะพานหรือว่าเอ๊ะเป็นสะพานไม้หรือเปล่าหรือเป็นน้ำหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นป้ายทางเบี่ยง ความหมายคือเขาให้เบี่ยงครับ ตรงกลางอาจจะมีการก่อสร้างอะไรอยู่ไม่รู้แต่เขาให้เบี่ยงด้านซ้าย นะครับป้ายนี้นะครับให้เบี่ยงด้านซ้ายเพื่อให้กลับมาที่เดิมนะครับป้ายต่อไปจะเป็นการเบี่ยงด้านขวาครับ นะครับเป็นการเบี่ยงด้านขวาคือให้รู้ว่ามีการก่อสร้างแน่ๆเบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวาแล้วแต่ป้ายที่เราจะเห็นนะครับอ่าสุดท้ายนะครับเป็นป้ายแนะนำ แนะนำยังไงครับเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้อย่างเช่นอะไรครับป้ายเครื่องหมายกลับรถ ถ้าเราเชื่อโอ้เรากลับทั้งวันเลยครับวนอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ต้องไปไหนกัน เขาบอกเฉยๆว่าเนี่ยกลับรถนะป้ายเครื่องหมายสัญญาณไฟจราจรหมายความว่าไงครับให้รู้ว่าครับว่าข้างหน้ามีสัญญาณไฟจราจรป้ายเครื่องหมายโรงพยาบาลหมายความว่าไงครับข้างหน้ามีโรงพยาบาลไม่ต้องเข้าไปนะครับบอกให้ฟังเฉยๆว่านี่คือเครื่องหมายจราจรหรือว่าป้ายโรงพยาบาลข้างหน้ามีนะครับนี่คือป้ายจราจร นะครับที่เราควรจะรู้ไว้แนะนำให้เข้าใจครับผม ว่าวันนี้เราเรียนรู้กันไปเรื่องสองเรื่องนะครับเรื่องแรกเรื่องหมวกกันน็อกเรื่องที่สองเรื่องเครื่องหมายจราจรเป็นเรื่องที่สำคัญในการใช้รถใช้ถนนนะครับอันนี้ขอฝากไว้เลยครับ คุณขี่รถได้หรือคุณขี่รถเป็นต่างกันนะครับ อยากขี่รถเป็น มาเรียนครับเรายื่นความรู้ให้กับลูกกับหลานเรายื่นความรู้ให้กับตัวเองครับเพื่อที่จะอยู่ในสังคมแห่งความปลอดภัยสวัสดีทุกคนครับ
เพราะการศึกษาเป็นหน้าที่ของเราทุกคน มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT อี ดี